สวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่เป็นอะไรมาก่อนครับพี่
ชื่อ ค่ะ เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ผ่าตัดแล้วก็ให้คีโม หลังจากการผ่าตัดแล้วให้คีโมเสร็จแล้วก็ผ่าตัดเก็บลำไส้แต่ก่อนนี้ก็คือต้องห้อยถุงที่ท้องเป็นจิงโจ้นะคะ ประมาณสิบเดือนนะคะ
ครับพี่
แล้วก็เก็บเก็บลำไส้เข้าไปแล้ว หลังจากเก็บลำไส้เข้าไปแล้วกับการที่เราผ่าตัดหน้าท้องในท้องนี่มันจะแข็งมากๆเลยด้วยที่มันมีพังผืดในช่องท้องแน่นมากเลยนะคะ
ครับ ครับ
ก็ อะไรว่าดีก็ซื้อกินหมดแหละ
ครับพี่
ทำทั้งหมดแหละ
ครับแล้วทำอะไรมาบ้างอะครับที่ผ่านมาครับ
แล้ว โอ้ โอ้สารพัดเลยค่ะอย่าให้เล่าแล้วเอาเป็นว่าเรามาเจอน้ำตัวนี้แล้วเรากินเข้าไปอ่ะเชื่อไหมคะว่าคือ หนึ่งขวดที่ได้กินนะคะจากที่เราไม่เคยได้นอน
น้ำตัวนี้คือน้ำ
แบบ
Power One นะพี่
ใช่น้ำ Power One ปกตินะหลังจากที่เราผ่าตัดเก็บมาแล้วให้คีโมมาแล้วเราจะนอนไม่ได้เพราะตัวเราแข็งมากเลยมันถูกเผานะคะในร่างกายมันแข็งเหมือนรากไม้นะคะ
ครับ
ต้องนอนแบบต้องพิงตัวเองหลับทุกวันเลยเอาหมอนหนุนแล้วก็เอาหมอนสอดขา
ครับ
เราไม่สามารถที่จะนอนเหมือนชาวบ้านเขาได้เลยแต่
เออก็ทรมานแล้วว่างั้นนะครับ
ใช่พอได้กินน้ำตัวนี้ขวดเดียว นะคะ
ขวดเดียวเลยเหรอพี่
ขวดเดียวเลยคืนนั้นได้นอนราบกับพื้น
ครับพี่
เป็นอะไรที่แบบได้ชีวิตใหม่จริงๆเลยพอรุ่งขึ้นเช้าก็โอ้โหตะลีตะเหลือกบอกคนที่แนะนำมาค่ะเขาก็ดีใจมากเลยนะคะก็ส่งน้ำมาให้กินจนตอนนี้กินได้ประมาณสองแพ็คแล้วค่ะความรู้สึกตอนนี้
ครับ ครับพี่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นมากๆเลยนะ
ครับมีความรู้สึกดีกับน้ำ
ใช่
Power One อย่างไรบ้างครับพี่
โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
แล้วพร้อมที่จะบอกต่ออย่างไรบ้างครับพี่
พร้อมค่ะพร้อมนะคะก็อยากให้ทุกคนที่จะมีโรคหรือไม่มีโรคก็แล้วแต่นะคะให้กินน้ำตัวนี้เพราะมันเป็นน้ำที่จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงมากขึ้นคุณต้องกินด้วยตัวเองคุณจะรู้ว่ามันได้อะไรเมื่อวานยังมานอนหนุนนอนเลยนะด้วยอาชีพแพทย์แผนไทยนะเราก็เมื่อยเมื่อยคอเนาะเราก็เอา
ครับ ครับ
ขวดน้ำมาหนุนคอแล้วเราก็เลยรู้สึกดีขึ้น
ครับ
นะวันนี้
รู้สึกว่า รู้สึกว่าน้ำตัวนี้ช่วยชีวิตพี่นะครับ
ใช่ช่วยชีวิตแล้วก็บอกต่อลูกค้าก็คือคนไข้ที่มานวดที่นี่เมื่อเช้านี้ก็ขายไปได้สามแพ็คแล้ว
ครับ
เขาก็เห็นด้วยว่าเราเป็นแบบไหน
ครับ
จากที่ตัวดำเล็บดำเลือดสีเลือดไม่มีเขาก็เห็นว่าเอ้ยทำไมถึงดีขึ้น
ครับ ครับพี่
พอเล่าตัวนี้เขาก็เลยซื้อไปกินละ
ครับพี่ งั้นเราช่วยกันนะครับพี่ครับกราบขอบพระคุณพี่มากครับที่เป็นวิทยาทานครับขอบพระคุณครับ
ค่ะได้ ค่ะ ยินดีมากค่ะยินดีนะคะเชิญทุกคนนะคะ